สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Muggle Daily กันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ปล่อยคลิปเกี่ยวกับรถเมล์อัศวินราตรีออกไปแล้ว หรือจะเรียกรถเมล์อัศวินราตรีอีกชื่อก็คือ รถโดยสารฉุกเฉินสำหรับพ่อมดและแม่มดพเนจร สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปวิดีโอดังกล่าว หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้ว สามารถไปดูกันต่อได้เลยครับ เป็นคลิปที่บอกถึงเรื่องราวต่างๆของรถเมล์อัศวินราตรี เช่น เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา การใช้บริการ ค่าโดยสาร และเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายที่เกี่ยวกับรถเมล์อัศวินราตรี ซึ่งรถเมล์อัศวินราตรีถูกกล่าวครั้งแรกในหนังสือชุด Harry Potter กับนักโทษแห่งอัซคาบัน บทที่สาม ถือว่าเป็นการสร้างความประทับใจ สร้างความจดจำ และกลายเป็นเสน่ห์ในเรื่อง Harry Potter กับนักโทษแห่งอัซคาบันจนถึงทุกวันนี้ สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอ ห้า เรื่องจริงที่เกี่ยวกับรถเมล์อัศวินราตรีที่แฟนๆ Harry Potter หรือแฟนๆ Fantastic Beasts ควรรู้เอาไว้ และ ห้า เรื่องจริงที่เกี่ยวกับรถเมล์อัศวินราตรีจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันต่อได้เลยครับ หนึ่ง แรงบันดาลใจในการสร้างรถเมล์อัศวินราตรีให้มาปรากฏอยู่ในโลกเวทมนต์ เจ เค โรลลิง ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการให้บริการรถเมล์ประจำทางในลอนดอน โดยที่ เจ เค โรลลิง ที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า การที่เธอเลือกรถเมล์ประจำทางในลอนดอนมาสร้างสรรค์เป็นรถเมล์สำหรับพ่อมดแม่มด ก็เพราะว่ารถเมล์ในลอนดอนถือว่าเป็นพาหนะโดยสารที่น่าสนใจมาก เพราะรถเมล์ในลอนดอนยังคงรับผู้โดยสารในขณะที่ขนส่งทั่วไป โดยเฉพาะรถไฟฟ้าใต้ดินที่ปิดทำการในเวลากลางคืน ฉะนั้นถ้าหากว่ามีรถเมล์แล้ว ผู้คนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทาง และ เจ เค โรลลิง ยังบอกอีกว่าบริการรถเมล์สาธารณะเป็นบริการที่สะดวกมากสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในอังกฤษ และสำหรับตัวเธอเองแล้วก็ได้ไอเดียในการสร้างสรรค์วรรณกรรมชุด Harry Potter บางส่วนในขณะที่นั่งอยู่บนรถเมล์สาธารณะครับ และด้วยเหตุนี้ เจ เค โรลลิง จึงได้นำรถเมล์สาธารณะในชีวิตจริงที่อังกฤษมาสร้างสรรค์เป็นรถเมล์สาธารณะสำหรับพ่อมดและแม่มด จนกลายเป็นรถเมล์อัศวินราตรีสามชั้นสีม่วงสำหรับผู้พิเศษ สอง หัวหดหรือชรอนเกนเฮด หัวหดหรือชรอนเกนเฮด หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเดรเฮด ที่อยู่บนรถเมล์อัศวินราตรี วัตถุเวทมนต์ตัวนี้ไม่เคยปรากฏในหน้าหนังสือบทที่สาม ที่ว่าโดยรถเมล์อัศวินราตรีแต่ประการใด ฉะนั้นแล้วหัวหดที่ชื่อว่าเดรเฮดที่ปรากฏอยู่บนรถเมล์อัศวินราตรี ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ถูกผู้กำกับภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์กับนักโทษแห่งอัซคาบันเพิ่มเข้าไปในหนัง เพื่อให้หนังมีสีสันเพิ่มยิ่งขึ้น ซึ่งการที่ผู้กำกับเพิ่มหัวหดเข้าไปในฉากรถเมล์อัศวินราตรี นอกจากจะสร้างสีสันให้กับหนังตามที่ทีมงานคาดหวังเอาไว้แล้ว หัวหดกลับกลายเป็นส่วนสำคัญของรถเมล์อัศวินราตรีที่คอยพูดคุยกับผู้โดยสารและคนขับรถเมล์อัศวินราตรี รวมถึงจะทำหน้าที่คอยดูสิ่งกีดขวางต่างๆที่อยู่ตรงหน้าอีกด้วยครับ สาม ที่มาของชื่อคนขับรถเมล์และกระเป๋ารถเมล์อัศวินราตรี รถเมล์อัศวินราตรี ถึงแม้ว่าจะเป็นยานพาหนะโดยสารที่ถูกสร้างขึ้นโดยพ่อมดและแม่มด แต่ตัวของรถเมล์อัศวินราตรีไม่สามารถขับไปเองได้โดยไร้คนควบคุมหลังพวงมาลัย และด้วยแนวความคิดหลักของการสร้างรถเมล์อัศวินราตรี มาจากการเลียนแบบรถเมล์สาธารณะของมักเกิล จึงทำให้มีพนักงานที่คอยให้บริการบนรถเมล์อัศวินราตรี คล้ายๆกับการให้บริการของมักเกิลเช่นเดียวกัน ที่มีทั้งคนขับรถเมล์และกระเป๋ารถเมล์ ซึ่งคนขับรถเมล์อัศวินราตรีมีชื่อว่าเออร์นี่แพรงค์ ส่วนกระเป๋ารถเมล์มีชื่อว่าสแตนชันไพค์ ในประเด็นการตั้งชื่อพนักงานทั้งสองคนบนรถเมล์อัศวินราตรี เจ เค โรลลิงเคยกล่าวในบทความรถเมล์อัศวินราตรีผ่านเว็บไซต์ wizarding world dot com เอาไว้ว่า จริงๆแล้วเธอตั้งชื่อคนขับรถเมล์และกระเป๋ารถเมล์ตามชื่อปู่ทั้งสองคนของตน ก็คือเออร์เนสและสแตนลีย์ และ เจ เค โรลลิงได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ถึงแม้ว่าตัวละครดังกล่าวอาจจะดูแปลกไปหน่อยในทางความรู้สึก แต่มันก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีในการระลึกถึงครอบครัวของตนเอง สี่ คำว่ารถเมล์อัศวินราตรี เจ เค โรลลิงได้ออกมาเปิดเผยว่า การที่เธอตั้งชื่อรถเมล์ว่ารถเมล์อัศวินราตรีมีเหตุผลหลักๆอยู่สองประการ ประการแรกก็คือ ในช่วงเวลากลางคืนทั่วเกาะอังกฤษ บริการขนส่งส่วนใหญ่จะงดให้บริการ แต่ยังมีรถเมล์สาธารณะที่ยังเปิดให้บริการอยู่ตลอดทั้งคืน และดูเหมือนว่ารถเมล์สาธารณะจะเป็นเหมือนกับว่าความหวังเดียวของคนที่อยู่ทั่วเกาะอังกฤษ และด้วยเหตุผลนี้ที่ เจ เค โรลลิงได้นำคำว่าอัศวินที่เป็นคำพ้องเสียงกับคำว่าราตรีมาตั้งเป็นชื่อรถเมล์อัศวินราตรี หรือมาตั้งเป็นชื่อรถเมล์สำหรับพ่อมดและแม่มด ส่วนเหตุผลประการที่สองก็คือคำว่าอัศวินมีความหมายเกี่ยวกับการมาช่วยเหลือหรือการมาปกป้องทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งที่สุดท้ายหรือเป็นทางเลือกสุดท้ายสำหรับพ่อมดและแม่มด และจากเหตุผลทั้งสองประการที่ได้กล่าวไปข้างต้น จึงเป็นที่มาของชื่อรถเมล์อัศวินราตรีพาหนะฉุกเฉินสำหรับผู้วิเศษ และ ห้า รถเมล์อัศวินราตรีมีอยู่จริง หนึ่งในสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดสำหรับแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือ การที่ได้รู้ว่ารถเมล์อัศวินราตรีไม่ได้มีแค่อยู่บนหน้าจอภาพยนตร์ หรือไม่ได้มีแค่อยู่ในหน้าหนังสือเท่านั้น แต่มีอยู่จริงๆ และดูสมจริงราวกับที่ถูกนำมาใช้ในภาพยนตร์ ซึ่งเดิมทีแล้วเป็นรถเมล์สาธารณะสีแดงที่ถูกปล่อยทิ้งเป็นเวลาหลายปี จึงได้นำมารีโนเวทใหม่ให้กลายเป็นรถเมล์อัศวินราตรีสีม่วง และมีการเสริมแต่งทั้งภายในและภายนอกของรถเมล์ให้สอดคล้องกับในหนังและในหนังสือ พร้อมทั้งมีการเปลี่ยนโฉมใหม่เกือบทั้งคัน จากรถเมล์สีแดงให้กลายเป็นรถเมล์อัศวินราตรีสีม่วง และยังได้เสริมเทคนิคพิเศษเข้าไป เพื่อตัดส่วนบนของรถเมล์สองชั้นแบบดั้งเดิมออกไป เพื่อเสริมโครงสร้างใหม่ จนกลายเป็นสามชั้นเหมือนที่เราได้เห็นกันในหนังครับ ซึ่งสำหรับใครที่มีโอกาสก็สามารถไปเยี่ยมชมรถเมล์อัศวินราตรีแบบสดๆได้ที่ Universal Studio ในรัฐฟลอริดาครับ และนี่ก็คือห้าเรื่องจริงเกี่ยวกับรถเมล์อัศวินราตรี ว่ากันว่าเป็นพาหนะโดยสารที่อันตรายที่สุดในโลกของพ่อมดแม่มด ซึ่งบางประเด็นที่ได้กล่าวไปข้างต้น ก็ได้อ้างอิงมาจากบทสัมภาษณ์ของ เจ เค โรลลิง และบทความพิเศษของ เจ เค โรลลิง ครับ จึงได้นำมาสรุปเป็นหัวข้อสั้นๆ ให้มักเกิลที่หลงใหลในโลกเวทมนต์ได้รู้ทั่วกันครับ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถเมล์อัศวินราตรีมีเยอะพอสมควรครับ เช่น ความแตกต่างระหว่างในหนังกับในหนังสือ หรือสิ่งที่หนังไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจที่ถูกกล่าวเอาไว้ในหนังสือเป็นต้นครับ หรือถ้าหากว่าใครที่จะให้ช่อง Muggle Daily ทำในสิ่งที่หนังยังไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับรถเมล์อัศวินราตรีที่ถูกกล่าวเอาไว้ในหนังสือ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ